ทั้งสองท่านแนะนำตัวก่อนครับ
ทิติมางามหนักค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่แม่มนรัตนวรรณค่ะ
มนรัตนวรรณนะครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์พี่ชาติก่อนดีกว่า พี่ชาติเริ่มต้นการลดน้ำหนักเนี่ย ตั้งแต่น้ำหนักเท่าไหร่วิ่งไปเลยพี่
93 ค่ะ
ปัจจุบันเหลือ
88
88 ก็ถือว่ามาได้ไกลมาก ใช้เวลานานขนาดไหน
4 เดือนแล้ว
4 เดือนแล้วทำไมถึงเริ่มออกกำลังกายครับ
เพราะเมื่อก่อนนี้ไม่สบายค่ะ ปวดหัวแล้วเป็นไมเกรน
แล้วมีเป้าหมายว่าจะลดลงไปเยอะขนาดไหน
ประมาณอีก <laughs> ประมาณ ถ้าจะให้ได้จริงๆก็ประมาณเอาอีก 85 ประมาณนี้แหละค่ะ
ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็คือให้สุขภาพเราแข็งแรงขึ้น ว่างั้นเถอะนะ เพราะว่าเราอ้วนมาแต่เด็กไหม หรือว่าเพิ่งมาอ้วน
มาอ้วนตอนท้องนี่แหละค่ะ ตอนมีลูกเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่ได้อ้วนแต่กำเนิด
ไม่ได้อ้วนแต่กำเนิด แต่เกิดมาอ้วน
ค่ะ
นะครับ ดีไหมกับกิจกรรมนี้
ดีมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีไมเกรน ไม่ปวดหัว ไม่มีอะไรเลยค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
เรื่องอาหารเป็นยังไงบ้าง
อาหารการกินก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทานของมันของหวานก็ไม่ชอบ ไม่กินแล้ว
ปกติกินน้ำหวานไหม
ก็กิน ชอบกินค่ะ
เบียร์
ชาเขียว
เหล้าเบียร์เป็นยังไงบ้าง
เหล้าเบียร์ทุกวันค่ะ
<laughs> ปัจจุบันใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็งดบ้างใช่ไหมช่วงนี้ ค่ะ ก็น้ำหนักทั้งทรงตัวนะครับ โอเค ขอบคุณพี่ชาติครับ